ไฮ
สวัสดีครับ อ่ะ ปิดเลย มา เดี๋ยววันนี้พี่จะพาผมไปไหน
เอาวันนี้เราต้องไปหาปั๊มนี่ไหม เข้าปั๊ม
โห นี่
ปวดยัง
คือที่บอกมาบอกว่าจะไปนู่นไปนี่ ไม่มีที่เป็นหลักเป็นหลักแล้วใช่ไหมตอนนี้เนี่ย
เอาง่ายๆอ่ะ เข้าปั๊มก่อนปวดฉี่
อ๋อเขาปวดฉี่
<laughs>
คือโอ้โหตอนนี้บอกเลยหาที่ไปแบบสิงสถิตยากมากเลยนะพี่นะหลังจากที่แบ้บประกาศแต่ก็เรียกว่าล็อกดาวน์สิบสี่วัน
โอ ใช่ครับผม
ไปไหนก็ไม่ได้แถมนี่ล่าสุดกสทชออกมาบอกว่านี่คุณห้ามรวมตัวกันเกินห้าคน
โอ
คุณคุณจะต้องไปอ้ยู่นี่ไอสตูดิโอ ห้ามออกกอง
อืม <laughs>
ไปกันใหญ่เลยคราวนี้ไม่รู้ทำยังไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไปไปแวะปั๊มก่อน
อ่าแวะปั๊มแวะปั๊ม
เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเรื่อยๆขับแวะไปเรื่อยๆนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนะฮะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
คุยข่าว
เล่าหุ้น
เล่าหุ้นอ่า
เฮ้
อี พี เจ็ดแล้ว
เจ็ดแล้วโหไวมาก
โอ้ การเวลาในช่างรวดเร็วนะ
เออเอาอย่างนี้เลยนะเปิดกันตรงนี้เลย
เล่นกันตรงนี้แหละนะเล่นกันในรถนี่แหละพูดง่ายๆ
อ่าก็โหประเด็นประเด็นเผ็ดร้อนมากๆเลยนะหลังจาก ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่มีเกิดการล็อกดาวน์นี่โอ้โห ทำให้ หุ้นเนี่ยปั่นป่วนน่าดูเลย
โอ้
ปั่นป่วนนี่บอกไอ้ช่วงที่นั้นมันมันมันลงแต่พอ ตลาดมันรับรู้ไวนะพี่นะ
มันปรับตัวไว
มันก็กลับ มันปรับตัวไว
เอ
รี rebound มาได้หลายตัวเลย
อ ใช่ครับผม
โอ้โห
นะ
อี พี ที่ผ่านมานี่พี่บอกไปหลายตัวมากเลยมันเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหเรียกว่าเราคุยโรงพยาบาลน่ะพูดง่ายๆ
เออมันมานะมันมานะ
นะ มาลงแล้วก็กลับมาเอางี้แล้วกัน
เออ มีรอบให้เล่น
เออ
มีรอบให้เล่น
นะฮะยังไงโรงพยาบาลไงก็ขายได้อะพูดง่ายๆนะเรียกว่าโควิดยังอยู่กับเราอีกยาวนาน
อืม ใช่ยาวจริงๆเลย
ยาวจริงไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ด้วยนะ
อืม
นะยิ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าสายพันธุ์เดลต้านะโอ้โหลุกลาม
ใช่
ยุโรปยุโรปเนี่ยมาอีกรอบนึงแล้ว
ใช่ใช่ใช่ภาครัฐเองในส่วนภาครัฐก็
อ๋อก็ปรับกลยุทธ์นะ
ปรับปรับปรับหลายอย่างเลย
เออเรื่องของเข็มหนึ่ง
อืม
นะชิโนแวคเข็มสองแอสตรา
เข็มสอง
ชิปเป่งแล้วผมฉีดแม่งชิโนแวคแล้วทำไงเนี่ย
เอออันนี้พี่จะสูตรไหมไทยใช่ไหม
<laughs> เอาคนแบบว่าอึ้งกิมกีเลยล็อตแรกเนี่ยนะสองเข็มแบบ
โอ
ชิโนแวคนี่แบบเออ
้ ไม่รู้ว่าสูตรไหนอ่ะ ว่าต่างประเทศเขาก็ไม่ได้ confirm มานะว่าบอกเอ๊ะนี่เป็นสูตรไหมไทยหรือสิงคโปร์สลิง
<laughs> โอ้ต้องดูแลตัวเองเอางี้แล้วกันนะในเมื่อแบบว่าแหมสองเข็มชิโนแวคก็ต้องรอ
เออ
booster เข็มสาม
เออแต่พี่สองเข็มไปแล้วนี่ใช่ไหม
สองเข็มแล้ว
โอ้โหผมนี่ยังไม่ได้เลยผมนี่เข็มแรกไอ้แอสตราเซเนกาแต่โชคดีไงได้แอสตรา
อ๋อก็ ก็โอเคแล้วแอตตาเออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปย้ำแอสตราอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไปจบด้วยมาดอนน่าเอ้ยไม่ใช่โมเดอร์นา
<laughs> เออโมเดอร์นาดิแหม เอางี้แล้วกันด้านล่าสุดมาเนี่ยอัปเดตเรื่องวัคซีนนิดนึง
อ่า
หมอบุญเนี่ยเขาจะเอาวัคซีนเข้ามานะนะ
เออเออใช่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 
เอ อจัดมาเลยยี่สิบล้านโดส
โอ้โหราคาหุ้นโรงพยาบาลธนบุรี
เด้งดึงแล้ว
พุ่งกระฉูดปุ๊บป๊าดปุ๊บป๊าดอีกแล้ว
เออนะฮะเรียกว่า
โอ้
หมอบุญแกดับเครื่องโชว์น่ะแกไป
ใช่ใช่ใช่
ไปคว้ามาได้เอางี้แล้วกัน
เออเก่งมากเลยนะ
โอ้ถือว่าแบบ แม่ทำให้ ภาพสถานการณ์เอาง่ายๆต้องเป็นคนมีตังค์อะเนาะ
อืม ใช่ใช่
เออในการที่แบบว่าจะจ่ายตังค์อะนะพูดง่ายๆเป็นวัคซีนทางเลือก
อืม อืม
นะผมว่าคนกรุงเทพเองนะหรือว่าคนที่มี
ครับ
กำลังเองเนี่ยเขาพร้อมที่จ่ายตังค์อะพูดง่าย
ครับ ใช่ใช่ก็เราหลายคนอ่ะก็พร้อมแต่ว่าเอาสิ่งที่ดีที่สุดเข้าร่างกายอ่ะ
ๆใช่ครับผม
เอออ่ะในเรื่องของวัคซีนผ่านไปแล้วมันก็เป็นเรื่องของมาตรการเยียวยาของภาครัฐ
ใช
เดี๋ยวเรามาข่มวดปมสักนิดหนึ่ง ภาครัฐเนี่ยล่าสุดเนี่ยออกมามีมาตรการช่วยเหลือผ่านประกันสังคมด้วย
มสามสาม
มสามสามมสามเก้าเอ้ย
ไม่ใช่มยี่สิบเอ็ดนะ <laughs>
เอาอย่างนั้นเลยนะ
อ่า
อ่ามีมสามสามสามเก้าสี่ศูนย์
เออแล้วก็อ่าลดค่าน้ำค่าไฟ
อ่า อ่าน้ำค่าไฟใช่แล้วก็ช่วยเหลือผู้ประกอบการด้วย
สองเดือน ใช่ครับผม
โอ้ยพี่ พี่มีลูกน้องกี่คนเนี่ย
เอ่อหกเจ็ดคน
โอ้โหอิ่มเลยเนี่ย
<laughs>
ก็คนละสามพันหกเจ็ดคนก็หมื่นเกือบสองหมื่นอะขำๆไป
อ่าครับผม
ก็ถือว่าเป็นเป็นเงินที่เอามาช่วยแล้วมาอุด
อ่าเยียวยาช่วยช่วยเหลือพูดได้ง่าย
เยียวยา ใช่อย่าไปทำอย่างอื่นนะ
<laughs> อันนั้นเออเป็นผู้ประกอบการทำอะไรไม่ได้
อ๋อเราไม่ได้ว่าเงินเข้าระบบปกติอยู่แล้วเออก็รายละเอียดนะก็ลองไปดูในสื่อโซเชียลอะไรต่างๆตอนนี้มันเป็นข้อมูลที่พูดง่ายๆมันยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ในแง่ของวิธีการปฏิบัติ
ครับผม โอ้เยอะแยะมากมายเอางี้แล้วกันนะ ครับผม
ว่าเอ๊ะจะต้องทำอะไรยังไงรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวข้อมูลทุกอย่างเนี่ยภาครัฐจะออกมาน่าจะแน่นมากกว่านี้
ใช่ครับผมนะต้องติดตามนะผมว่าทุกสื่อเนี่ยแบบว่าพร้อมเนี่ยแข่งขันกันนะพูดง่ายๆเอา
ยังไม่ได้แนะนำตัวเลย
เอาแนะนำดิ
สวัสดีครับเจไตรพันธ์สุวรรณปุระครับจาก ShakeHoon ครับ
สวัสดีครับผมประสิทธิ์กรโชคอนันต์นายกล้วยหอมจากเว็บไซต์ข่าวหุ้น อินไซด์ ดอท คอม สำนักข่าวหุ้นอินไซด์ครับผม เต็มไหมเต็มไหม
โอเคโอเคโอเคนึกดูว่าไม่บ้างเหมือนนี้
<laughs> เข้ามาสปอนเซอร์ดิ
เฮ้ยเราผู้ผู้สนับสนุนรายการก่อน
อ่าผู้สนับสนุนรายการนะ
อ่าอันนี้
ขอบคุณพี่สุขสันต์บริษัท CHAYO กรุ๊ปมากเลยครับผม
ขอบคุณคร
ครั
บัโอ้เทปนี้ประทับใจมากอีกแล้วครับท่าน
บ
ต่อไปเทปอื่นต้องมีเจ้าอื่นแล้วนะ
นั่นนี่นะฮะพูดได้
นี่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 ก็มาสี่เทปแล้วนะ ไอโยเดี๋ยว
อืม
รอผู้ใหญ่ใจดีนะ มีแน่นอน
น่าจะมี น่าจะมาปรากฏตัวเร็วๆนี้เออ
เอออยากรู้ว่าเป็นใครทาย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  ก็จะใกล้ๆตัวเลยแหละพูดไปพูดมาวนไปวนมา
<laughs> เออ
อ่ะเดี๋ยวไปจะไปพูดถึงหุ้นที่น่าสนใจในช่วงนี้กันก่อนดีกว่า
อ่า
ก็คือในอ่ะมันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือทางการแพทย์
โอ้แก่กระแสกำลังมานะเอางี้กันนะ
โอ้มันมาแน่นอน
ไอชุดตรวจโควิดเร่งด่วนแบบ
เออ
ปัจจุบันทันจีอ่ะพูดง่าย
อ่าก็ล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขออกราชกิจจา
ๆครับผม
ออกมาบอกว่าเอ้ยคุณจะต้องซื้อเครื่องตรวจไอ้เกี่ยวไอ้อะไรเขาเรียกว่า swab ไอ้
ไอ
swab swab หรืออะไรอะไร
ไอชุดตรวจโควิดเร่งด่วนอะพูดง่ายๆเอาแบบง่ายๆแล้วกัน
เออชุดตรวจโควิดอ่าอ่าภาษาคนนะนะชุดตรวจโควิดด้วยตัวเอง
เออครับผม ใช่ครับผม
อ่ะตัวนี่ที่ผมแนะนำเลยตัว TM
โอ
Techno Medical
้ เขาอยู่ใน field หากินกับพวกเครื่องมือแพทย์
โอ้แล้วเขาทำมานานแล้ว
อยู่แล้วนะ เออทำมานานแล้วด้วย
ทำมานานแล้ว ทำมานานแล้วแล้วล่าสุดก็คือว่าเขาก็จะไปเอา ไปผลิตภัณฑ์ชุดตรวจเนี่ยจากประเทศเกาหลี
ว้าว
อ่ามา ขายจำหน่ายในช่องทางร้านขายยาช่องทางอะไรต่างๆแต่ไม่ใช่ออนไลน์นะ
โอ้
โดยปัจจุบันเนี่ยเขาขายอยู่แล้วเนี่ยประมาณพันกว่าสาขาทั่วประเทศตรงนี้ผมว่าน่าจะมีอัพไซด์ที่น่าสนใจ
โอ้ อืมนะเรียกว่า กระแสมานะผมเชื่อว่าราคาก็ต้องขยับ
อืม
นะผลงานก็ต้องปรากฏแหละเอางี้นะ ครึ่งปีหลัง
เออครึ่งปีหลัง
อ่าน่าจับตามอง TM นะฮะตรงจุดนี้
นอกจากนี้เขาก็ยังมีธุรกิจอื่นด้วยไม่ได้มีแค่ไอ้ตัวที่บอกว่าเอ้ยมีแค่ชุดตรวจเขาก็มีพวกน้ำยาล้างมือเจลแอลกอฮอล์อะไรต่างๆหน้ากาก พี เอ็ม สองจุดห้า ชุด พี พี อี
ครับผม
ไอ้พวกนี้เขาก็มีรวมไปถึงอนาคตเขาก็จะมีในเรื่องของไอ้ตัวโรงพยาบาลผู้สูงอายุทำเกี่ยวกับโรงพยาบาลผู้สูงอายุเดอะพาเลน
โอ
ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยอยู่ใน
้
ShakeHoon หมดแล้วเราน่าจะมีโอกาสเนาะพี่นะ
อ่าไปบุกถิ่น TM นะ
เออ
อ่าไปบุกถึงรัง TM ดิ
เอออยากรู้เป็นยังไง
ป้าป้าเอ้ยเมีย
เฮ้ยเฮ้ยไปพูดอย่างนั้นได้ยังไง นี่
<laughs> พี่สุนทรีครับ
เดี๋ยวเราขออนุญาตเข้าไปหาพี่นะครับ แล้วอาจจะแบบว่า
<laughs>
ขอตรวจตรวจหน่อยนะต้องมีตรวจโชว์หน่อยนะ
อ่านะต้องมี
เออตรวจโชว์หน่อยว่าเป็นยังไงเฮ้ยมันมันจะเร็วรวดเร็วอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า
ทดสอบทดสอบหน่อย ครับผม
เขาบอกว่าได้ภายในสิบห้าทีก็รู้เรื่องแล้วว่า จะติดไม่ติดที่สำคัญ
เออ
เดลต้าอินเดียรัสเซียยุโรปเอ้ยมันเยอะไปนะ
โอ้โหเยอะเลยนะ
รู้หมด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 อ่ะโอเค
<laughs>
เนี่ยเป็นไงร้านกาแฟพันธ์ไทยสาขา รัชดาภิเษกอยู่ตรงข้ามศาลอาญารัชดา คุ้มค่ามากนะซื้อทั้งกาแฟพันธ์ไทยก็ได้แต้ม
ใช่ครับได้ส่วนลดด้วยเออ
เติมน้ำมันก็ได้แต้ม
เออ
เข้าแม็กมาร์ทก็ได้แต้ม
อ่าอย่าลืมไปสมัครสมาชิกนะเอาเงี้ย
เอ อ
บัตรแม็กการ์ด
เขาสมัครฟรีด้วยนะอย่าลืม ไปแล้วเราไปคุยกันต่อในรถดีกว่า
ไปลุยในรถต่อ
ครับ
let's go โอ้โหกินแล้วมันจี๊ดขึ้นหัวเลยแบบเย็นเย็น
อะไร ชื่นใจ ทำไม
อือหือ
เอาพูดถึงเรื่องกัญชาเดี๋ยวโหพูดถึงเรื่องหุ้นกัญชาสักนิดนึง มันมีหลายๆตัวนะพี่นะที่ตอนนี้แบบตบเท้าเนี่ยตบเท้า อยากจะทำธุรกิจในเรื่องของกัญชงกัญชากันมากอ่ะเรื่องแรกเรา KWM
โอ้อันนี้ นะเขาเป็นเจ้า
ครับ เจ้าตลาดเลยนะ
เจ้าตลาดในเรื่องของเครื่องสกัดตัวพ่อแล้วกัน
อืม
เออสายพันธุ์ไทย
ใช่ วันนี้เนี่ยล่าสุดล่าสุดล่าสุดเลยเนี่ยล่าสุดเลยนี่วันนี้วันที่สิบห้ากรกฎาคม
อ่า วอร์เดนเข้ามาแล้ว อ่านะวอร์เดนเขาเทรดวันแรกวันนี้
โอ้น่าจะตื่นเต้นน่าดูเลย
ก็พูดง่ายว่าคนที่ได้สิทธิ์ได้วอร์เดนคือของฟรีอ่ะได้เงินเข้ากระเป๋าเรียบร้อยแล้ว
พักนะ เออ ใช่ใช่
สบายแล้วเอางี้แล้วกัน
ใช่ใช่อ่ะอันนี้เป็นตัวแรกที่แบบ
อ่ะตัวสองเห็นเตรียมมา
อัปเดต มาเตรียมมานี่เซเป้
SAPPE
เซเป้ เซเป้
เอาอะไร
Beauty Drink Functional Drink อ่าล่าสุดนี่ไปจับมือตะขาบห้าตัว
เอ้าทำไมทำไมต้องเป็นตะขาบห้าตัวเป็นตะขาบสิบตัวไม่ได้เหรอ
มันเป็น เออมันเป็นแบรนด์เก่าแก่โอ้โหถ้าเอาเอาพูดตรงๆนะรุ่นผมเนี่ยก็ไม่ไม่ทัน
<laughs> ผมเคยได้ยินนะเสือสิบเอ็ดตัว อะไรเงี้ยนะ
<laughs> เฮ้ยใช่เหรอทันไม่พี่ไม่ทันได้ยังไงอ่ะ
เคยได้ยิน
โอ
เออ้ตะขาบห้าตัวนี่โอ้โหเก่าแก่มากเลยนะ
มันเป็นน้ำเอยาแก้ไออะนะใช่ไหมก่อนนี้ผมผมก็ไม่รู้
เออ ผมนึกถึงไอ้โบตันอะ
เออมันก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันนะเนาะ
เชือกเดียวกันแหละอะไรอย่างนั้น
<laughs>
เขาจะทำไอ้นี่น้ำ functional drink เกี่ยวกับเรื่องน้ำเพื่อสุขภาพเพื่อสมุนไพรเพราะว่าที่ผ่านมาเขาบอกว่าไอ้ตัวธุรกิจ functional drink ของเขาเนี่ยมันเติบโตได้ดี รวมไปถึงนี่ล่าสุดทำนี่ออกผลิตภัณฑ์ใหม่เกี่ยวกับน้ำกัญชาไอ้กัญชงกัญชา
อืม โอ้โห
มีส่วนผสมของตัวกลิ่น
อ๋อเทอร์ปี้ใช่ไหม
เอออะไรเออเทอร์ปี้เทอร์ปี้เทอร์ปี้ชื่อเทอร์ปี้
เออปี้ปี้นะเทอร์ปี้
<laughs> พูดอย่างนี้
<laughs>
ก็เป็นอีกหนึ่ง product ที่หลายๆภาคธุรกิจเนี่ยหลายๆกลุ่มเนี่ยเริ่มทำออกมาแล้ว
ใช่ครับผม
อ่า RBF ล่าสุดเขานี่ไงได้รับใบอนุญาต
เออผ่านแล้ว
ตัวใหม่ล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องของการปลูก
โอ้
ปลูกเลยเพราะที่ผ่านมานี่เป็นแค่เรื่องของการสกัดโรงงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือเป็นเรื่องของการปลูกเลย
เอาปลูกกัญชงอะเนาะพูดง่ายๆ
ใช่ปลูกเลยคือพูดง่ายๆตอนนี้ ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนี่มา
ครบแล้วนะ RBF
ครบเลย น่าจะน่าสนใจมากนะตัวนี้
น่าจับตามองน่าติดตามเอาไว้ด้วยกันนะหลังที่เขาได้รับใบอนุญาตเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะต้องดูว่าการทำจริงการลงมือเนี่ยจะทำให้
อืม
ตัวเลขเนี่ยแบบว่า เห็นว่าไตรมาสสี่จะเริ่มมาแล้ว
ครับ ครับครับใช่ต้องรอกลุ่มพวกกัญชงกัญชาเนี่ยต้องรอ
นะรอไตรมาสสี่กันหมดเลยนะ
วันเนี้ยวันเนี้ยมันยังไม่ใช่ timing ของมัน รอจังหวะสักพักหนึ่งรอดูด้วยว่าราคาลงน่าสนใจเนี่ยค่อยเก็บเกี่ยว
อืม วันนี้ เรามารถผมเห็นเงินติดล้อ
โอ้ย เงินติดล้อโอ้ย
อ่าหุ้นเงินติดล้อ
หุ้นนี้เป็นหุ้นที่แบบพูดถึงกัน
โอ้โหรายใหญ่สถาบันในประเทศนี่ถือหุ้นใหญ่นะเงินติดล้อคับคั่ง
อืม
นะเรียกว่าแบบ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาลงมาเกือบจะเท่าราคาจองใกล้เลยล่ะ
โอ้ยงี้ก็น่าซื้อนะสิ
มันผ่านไปแล้ว
อืม
ตอนนี้กลับมาทะลุสี่สิบบาทแล้ว
ครับ
นะก็โอกาสนาทีทองผ่านไปแล้ว
อืม
นะก็ต้องรอรอบหน้ารอบใหม่แต่ที่แน่ๆรอบที่จะเกิดขึ้นน่าจับตามองเรื่องของการประกาศผลประกอบการไตรมาสสองว่าครึ่งปี้แรก
อืม โอ ใช่ใช่ใช่มันเข้าช่วงฤดูกาลแล้ว
ใช่แล้วนะฮะผมว่าตัวของเงินติดล้อเอง น่าติดตามนะฮะตัวของกำไรนะว่าจะ
อืม อืม
ดีกว่าคาดหรือไม่
มันออกช่วงไหนอะพี่ตอนนี้มันเริ่มทยอยออกกันแล้วนะ
น่าจะก่อนสิบก่อนกลางเดือนสิงหาคมอะพูดง่ายๆ
อืมอืมอืม
นะแต่ว่ารอบนี้คือเรื่องของแบงค์
ครับ
นะเรียกว่าเป็นเทศกาลแบงค์
อืม
นะแบงค์ก็เล่นกันไปแบงค์อยากเล่นไม่กี่ตัว
เออใช่ใช่ อืมเพชรก็เห็นหลายตัวก็เริ่มมีผลกำไรออกมาค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะแต่บางตัวบางกลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มที่แบบช่วงนี้ก็แย่หน่อย
เนาะ ครับผมนะต้องเกาะเทรนด์ดีๆเอางี้แล้วกันนะเรียกว่า
อืม
อ่ะพูดถึงเงินติดล้อดีกว่านะเงินติดล้อเป็นอะไรที่ผมเชื่อว่า
อืมอืม
พลังแห่งการขับเคลื่อนการเก็งกำไรน่าจะมาอีก ระลอกหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าไกลหรือไม่ ต้องติดตาม
ก็มีประเด็นที่พี่ประสิทธิ์บอกคือว่ามีเรื่อง upside คือเรื่องของผลประกอบการ
ครับผม
แล้วเรื่องอื่นๆพี่มีอะไรอัปเดตให้กับนักลงทุนบ้างไหมอะ
ตัวเงินติดล้อใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ตัวเงินติดล้อเนี่ยผมเชื่อว่าในมุมมองของบรรดาที่แบบเอ่อผู้อย่างรู้ฟ้าดินผู้รู้อนาคตผู้วิเคราะห์
<laughs> เฮ้ยผมชอบมากเลยเนี่ยพูดรู้อย่างเงี้ย
นะเขาบอก <laughs> เขาบอกเลยนะเฮ้ยตัวนี้นะห้าสิบบาทห้าสิบสามบาท
โอ้
อ่าบกระดานยังสี่สิบต้นๆ
โอ้
โอ้อัพไซด์ยังมีเอาอีกแล้วกัน
โอ้แค่นี้ก็ไม่ต้องไปวิเคราะห์เรื่องอื่นแล้ว <laughs> ไม่ต้องไปถามแล้วเขาทำอะไรยังไงก็รู้กันหมดแล้วเออ
อ่ะให้ ถ้า ถ้าเชื่อตามผู้อย่างรู้ ก็ตามไม่เชื่อก็อยู่เฉยๆนิ่งๆ
เออ
นะเอางี้แล้วกันไปใช้บริการเงินติดล้อเขาแล้วกัน
เออ
<laughs>
ไม่รู้อ่ะก็เอาเป็นว่าในเทป อี พี หนึ่งถึงหกที่ผ่านมาเชื่อไม่เชื่อก็ไม่รู้อ่ะไปดูเอาเองว่า
เออดูเองแล้วกันนะได้แต่ผลงานเอาอย่างเงี้ยกัน
เออ เออผลงานเรามันเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้ว
<laughs> แต่ละตัวนี่โอ้โห
เออ
แม่ตลาดเริ่มๆทั้งนั้นเลย
เอออย่าตกรถอย่าตกรอบรถตกรถ
เออ
ขายหมูแล้วกัน
เออครับผม นะผมเชื่อว่าน่าติดตามนะตัวของเงินติดล้อเองผู้ถือหุ้นต้องบอกเลยว่าโอ้โหกองทุนเนี่ยระดับประเทศนะตัวท็อปๆเนี่ย
ครับ อืม
ถือกันทั้งนั้นเลย
อืม
เดี๋ยวให้ฝ่ายกราฟิกโชว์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 
อ่ะขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นโชว์หน่อย
อ่าขึ้นหน่อย
ในเรื่องของในช่วงกลางๆเดือนกรกฎาคมเนี่ย
เออ ไอ พี โอ ใช่ไหม
ไอ พี โอ เริ่มที่จะตีเนี่ยเข้ามากันเยอะขึ้น
ขยับแล้วขยับแล้ว
อืมอ่ะตัวแรกเลย เราพูดถึงแต่ อี พี แรกศรีนานาพร SNNP
อ่ายี่สิบ
ยี่สิบนี้แล้ว
อ่ายี่สิบนี้ยี่สิบนี้
เตรียมเนี่ยเตรียมเข้าแล้ว ราคาศรีนานาพรที่เก้าบาทยี่สิบ
โอ้โหสถาบันเขามาจองอื้อซ่านะ
อ๋อสิบสี่เท่า
โอ้จองหลายเท่ามากหลายเท่ามาก
น่า น่าน่าสนใจก็คือตัวนี้อย่างที่ผมบอกเลยผมผมพูดง่ายๆเลยตัวธุรกิจนี้เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าเขาลงทุนไปหมดแล้วอย่างที่ผมเคยบอก
อืม
ลงทุนไปทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไอ้เงินลงทุนพวกนี้มันเป็นแค่ working cap ไอ้เงินที่เขาเอาไปลงทุนเรื่องโรงงานในการขยายธุรกิจในประเทศและต่างประเทศเนี่ยทำมาหมดแล้วเหลือแค่เก็บเกี่ยวรายได้อย่างเดียว
ครับผม โอ
ไม่ต้องไปถามเรื่องอื่นแล้วเนี่ยมีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว
้ มาผลิตภัณฑ์ของเขาคือเบนโตะพูดง่ายๆ
เป็นโตเจเล่
นะสินค้าเบนโตะอ่าเจเล่
ตัวต่อมาก็เป็น AMR
โอ้ตัว
เอเชียอืม
ตัวที่เห็นว่าไตรมาสสาม
ครับ
ขายแล้วเนาะ ไอ พี โอ เข้าเทรดแล้ว
ใช่ใช่ใช่แต่ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เข้าเซตด้วยเหมือนกันทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่อง
อืม โครงสร้างพื้นฐาน
โครงสร้างพื้นฐาน
อืม
เออโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับ เอออะไรพูดอะไร
แม่โครงสร้างพื้นฐานคือแบบมันคือโครงสร้างพื้นฐานอะมันต้องมีเอางี้แล้วกัน
เอออะไรอิงกับภาครัฐเนี่ย
อ่า
ต้องโดนทุกตัว
ครับผม
ก็เป็นอีกตัวนึงที่น่าจับตาสำหรับตัว AMR Asia ตัว AMR Asia เนี่ย ผมยังไม่ดูราคาเพราะมันยังไม่เคาะมันเพิ่งไอ้นี่ไฟลิ่งไป
ยังใจเย็นใจเย็น
เพิ่งยื่นไฟลิ่งไปผ่านกลต
เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตนะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
แล้ว อืม
นะมามอนิเตอร์ให้ฟังอยู่เนี่ย
อืมเนี่ยมันก็เป็นยากนะครับเราไม่ค่อยได้ไปเจอผู้บริหารเลยช่วงนี้
<laughs> ก็อย่างเงี้ยฮะก็ก็เจอกันทางออนไลน์ไง
อืมอือ
นะผมเชื่อว่าโอ้โหเทปนี้ อี พี ที่เจ็ดเนี่ยผมว่า ฟังข้อมูลกันแบบว่าแน่นๆรัวๆ
อ่าเพราะว่า เราจะมาเจาะจงไม่ได้เพราะตอนนี้ภาพของตลาดมันค่อนข้างที่จะแบบวุ่นวายและสับสนนะเราเอาข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับนักลงทุนก่อนดีกว่าตอนนี้
เป็นว่ายิ่งกว่าหุ้นไวทองมันวูบวาบวูบวาบวันนี้ขายพรุ่งนี้ไปอ่ะซื้อ
อืม อืม
อะไรเนี่ย คนคนทำงานต้องบอกต้องหาเออทำไมมันอ่าลงทำไมมันขึ้น
อืม อืม
ต้องหาเหตุผลมา support อ่ะพูดง่าย
ใช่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 แล้วก็การตัดสินใจลงทุนเนี่ยก็ดูจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้
ๆครับผม
นะครับในเรื่องละเอียดอะไรเงี้ยก็คือเราไม่ได้ชี้นำไม่ได้อะไรนะแค่บอกกล่าวเฉย
เราสู่กันฟังฮะการตัดสินใจเป็นหน้าที่ของผู้ชมผู้ฟังผู้อ่านทุกท่านครับผม
ๆอ่าแล้วก็ที่สำคัญ คิดอะไรไม่ออกไม่รู้จะไปดูสื่อไหน ดูที่นี่ได้เลยครับหุ้น Insight ครับ
ShakeHoon ครับผม
เรามีข้อมูลข่าวสารอัปเดตทุกวันตลอดเวลา และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย
ครับผมทั้ง ShakeHoon และหุ้นอินไซด์ไซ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 รัวๆ
โอ้โห กระดิ่งกุ้งกิ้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 งสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน
ครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ